รับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Prospect Development เนี่ยเอ่อเล็งเห็นศักยภาพในที่ดินแปลงนี้นะฮะแล้วก็เอ่อต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการ ในการที่จะเป็นกลไกหนึ่งที่จะพัฒนาด้านโลจิสติกส์ เราจึงเข้ามาลงทุนทางด้านสร้างโรงงานสำเร็จรูป แล้วก็คลังสินค้าให้เช่านะฮะ โดยด้วยเล็งเห็นว่าที่ดินแปลงเนี้ยมันอยู่ใกล้กรุงเทพ แล้วก็เป็นที่ดินที่เป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรม คือเป็นพื้นที่สีม่วง จากที่เราเข้ามาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันพิสูจน์ให้เราเห็นก็คือว่า demand หรือว่าความต้องการในการเช่าพื้นที่จากนักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยเอ่อสูงขึ้นตลอดเวลา occupancy rate เราเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตัว product เราก็ทำแบบมีทั้ง โกดังที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า raised floor นะฮะคือรถคอนเทนเนอร์มาก็ก็ถอยเข้าได้เลย เอ่อโกดังที่เป็นแบบเอ่อ ground level นะฮะระดับเดียวกับพื้นดิน แต่เราตอกเข็มหมดทุกอันนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าแถวนี้เนี่ยดินมันดินมันอ่อน ดังนั้นเนี่ยต้องตอกเข็มแล้วก็ตอกเข็มหมด ดังนั้นเนี่ยพวกนี้ก็จะเซิร์ฟพวก เอส เอ็ม อี แล้วก็โรงงานอีกประเภทหนึ่งคือพวกโรงงานที่เอ่อเขาเรียกว่า stand alone เหมือนกับพวกบ้านเดี่ยว มีรั้วรอบขอบชิด location ของเราเนี่ยอยู่ตรงบางนาตราด เนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่ห่างจากสนามสุวรรณภูมิเนี่ยแค่ สิบเจ็ด กิโลนะฮะห่างจากเอ่อท่าเรือกรุงเทพนะฮะคือท่าเรือคลองเตยเนี่ยยี่สิบสาม กิโล ห่างจากท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเก้าสิบ กิโลเอ่อห่างจากเอ่อวงแหวนรอบนอกเนี่ยก็ประมาณ สิบ กิโล ดังนั้นเนี่ย location เนี่ยผมถือว่าเป็น strategic location
สภากาชาดไทย ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าของภาพวาดศิลปะที่ทรงคุณค่า รังสรรค์ด้วยเทคนิคการวาดภาพหลาก